ไลท์บลูหนึ่งสามเอ็กขอเสนอ พากย์นรกพิเศษ ความแตกต่างระหว่าง Fiction Khorós YUMI และ LightBlue หนึ่งสาม X ก็มีอะไรมากอะนะ แค่เปลี่ยนชื่อกับตัวละครเท่านั้นเอง คนเดียวกันคิดอะไรมาก เอาละ ยังไงก็ตามแต่ขอส่งกลอนนี้มอบแก่ผู้ฟัง ไลท์บลูหรือฟิคโค ยูมิโทก็คนเดียว แค่ขอจะเริ่มเสียว ริจะพากนะรกกา อันด้วยนะไลท์บลู หรือริตูจะบอกกลา พากบ้านนรกมา ก็จะนานจะปีแล้ว ส่วนยูมิฟิโค ก็มีโคนานอยู่แล้ว สองปีนะเพื่อนแก้ว หรือบ่นานหาดีออก เข้าเรื่องจะดีกว่า จะริหาประเด็นนอก กลอนนี้จะไม่ออก ถ้าบ่มีข้ารู้จัก เครดิตนะครูดีจะประสีประสารัก คนเดียวนะครูจัก ก็จะขอข้าช่วยดู ศิษย์บรรลุจนมา นะมามาจะพากดู หากงง หรืออยากรู้ ก็จะเล่านะครั้งนี้ อยากรู้เมื่อไรจบ ก็จะพบกับเรานี้ รอบนี้ก็ขอพี่ อาจจะขอจะตัดจบ พอพอเข้าเรื่อง LightBlue หนึ่งสาม X ก็ไม่ได้ต่างจาก Fiction Khorós YUMI เท่าไหร่ แค่สีตาต่าง ชุดต่าง ตัวและจิตใจยังเหมือนกัน ก็เพราะเป็นคนเดียวนั่นแหละ ฮ่า เอาล่ะ ต่อไปเป็นช่วง Real Talk ครั้งนี้ ไลท์บลู หนึ่ง สาม เอ็กซ์ จะพูดแบบปกติ เชิญรับชม
สวัสดีค่ะ ไลฟ์บลูหนึ่งสามเอเองนะคะ ก็พากย์นรกพิเศษก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่จะลองเชิงดูเฉยๆ อันนี้นะคะก็จะเป็นลองเชิงกลอนที่เรียกว่าอินทรวิเชียรฉันท์นะคะ ซึ่งค่ะก็ตอนนี้ไลฟ์บลูกำลังเรียนอยู่ ก็คารุละหุอะไรก็ก็ว่าไปอะเนาะ ก็พากย์นรกนี้นะคะ ก็เป็นพากย์นรกพิเศษนะคะ ที่ไม่ได้อะไรพิเศษมากค่ะ ก็อย่างที่พูดไปว่าลองของนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็รู้สึก จะว่าไงอ่ะ คนซับอาจจะไม่เยอะมากนะคะ หรือเยอะก็ไม่รู้ แต่สำหรับไลฟ์บลูนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากนะคะ รวม ยี่สิบเอ็ด คน ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับ Subscriber นะคะ ก็ช่วงนี้ไลฟ์บลูอาจจะไม่ค่อยอัพอะไรมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้ติดงานโรงเรียนด้วย แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่สายวิทย์คณิตนะคะ ก็ทำไมต้องผ้าปิดปาก เพราะไลฟ์ปูหวดกิน ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ฝากพากย์นรกนะคะ แล้วก็โคเวอร์ที่เสียงสุดเป็ดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ค่ะ ก็จะแรปดีไหม แรปดีไหม ก็แรปดีกว่า ก็จะแรปขอบคุณนะคะ ก็อาจจะไม่เพราะมาก ค่ะ เริ่มเลยนะคะ โจ โจ ขอขอบคุณในวันนี้ที่ทำให้ไลฟ์บลูมีวันนี้ โอ้โอ้โจ โจ ขอให้คนมีแต่ความสุข โอ้ โอ้ wish you all happy wish all you happy all time all day yeah yeah thank you very much ขอบคุณค่ะ <laughs> บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เจอกันรอบหน้านะคะ ซึ่งรอบหน้าจะเป็นไงก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ฝากพระนรกที่เหลือด้วยนะคะ ก็อ่ะเท่านี้แหละสำหรับ Real Talk นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
เดะแรปฉันห่วยตัวห่วยแตก ต่อจากนี้ก็จะเป็นวิดีโอพิเศษ ไม่ใช่ เอ็ม วี หรอก เป็นแฟนเมดสุดติ๊งต้องของ LightBlue หนึ่ง สาม เอ็กซ์ เปิดเพลงนี้เพื่อคอนเซปต์ของพากย์นรกนี้โดยเฉพาะ แตกต่างเหมือนกัน รับชมได้เลย
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอกแล้วทำไมมีใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะมันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน และยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดิมเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน เพียงต้องการแค่ใครสักคนจับมือฉันไว้ในวันที่มันเหนื่อย ในวันที่มันเหนื่อย ไม่ใช่